มาทำอะไรร้านนี้ฮะพี่แจ๊ด
ก็ร้านนี้ไม่ไปหาเราที่บ้านนะดิ
แม่ นี่พี่แจ๊ดเนี่ยยังไม่เลิกเที่ยวอีกเหรอเนี่ย
พี่ชวนผมมาไงผมก็เลยมาเป็นเพื่อนพี่เนี่ย
แต่จริงๆแจ๊ดไม่ค่อยเที่ยวนานแล้วนะนึกยังไงวันนี้เที่ยวมีปัญหาอะไรที่บ้านมาเนี่ย
ไม่มีพี่ไม่มี
เครียดอะไรปะเนี่ย
ไม่เครียดแค่ว่าทำงานเยอะไป
ทำไมอ่ะ
มันทำงานทุกวันเลยไงพักหลังอะ ทำทุกวันเมื่อก่อนยังมีวันหยุดไง เดี๋ยวนี้ไม่มีเลย
เราชอบทำงานนะดิ
ถามว่าชอบไหมก็ชอบแต่คนเรามาทำเยอะไปก็ไม่ชอบนะอดหลับอดนอนอย่างเงี้ยตีไปนครสวรรค์กลับมาถ่ายรายการเช้า
เขาทำเพื่อลูกไงแต่งงานกับแจ๊ด
ได้รู้
ใช่ป่ะ
ใช่
เข้าใจนะพี่เข้าใจก็แบบทำไปแล้วก็เก็บเงินอยู่แล้วนี่
ไม่ได้เก็บสิ
ทำไมอ่ะ
มันเก็บหมด ชาติที่แล้วมันผมไปฆ่าพวกพนักงานธนาคารอะไรแบบนี้ชาตินี้ผมเลยไม่มีตังค์เก็บเลย
แล้วไม่มีแอบมีซ่อนอะไรเลยเหรอ
ไม่มีแต่เขาให้ผม
อ้าวแล้วที่หนูเคยมาโชว์พี่400,000อ่ะ
400,000คุณไปได้จากอะไรมาเนี่ยทำไมเยอะขนาดนั้น
เอาช่างมันข้ามไป
แต่เมื่อก่อนไม่ให้นะเพราะช่วงนั้นสร้างตัวไงแต่พอนี้เริ่มสร้างตัวได้แล้วเริ่มอยู่ตัวแล้วเขาก็แบ่งให้ผมบ้าง อย่างสมมติได้เงินมา500,000เงี้ยเขาก็แบ่งผมแล้ว30,000
โอ้ยแบ่งให้มึงเยอะนะเนี่ย
ก็ถือว่าได้ละได้500,000ไม่ต้องสนใจแล้วนะเงินว่าได้มาเท่าไหร่ไม่มีมาทวงแล้ว30,000นี่ก็เท่ากับ300,000นะความรู้สึกเราอะคนมันไม่เคยได้เก็บเงินอะเหมือนเด็กได้ของเล่นเลยอะเชื่อไหมความที่ไม่ได้กดตังค์นานไม่ได้ใช้เงินนานอะขับรถไปไม่ได้ใช้เลยนะขับไปกดตังค์1,000แล้วก็ถอนก็มาเก็บแล้วก็ไปถอนอีก1,000 10 รอบอะ
มึงเป็นโรคจิตปะวะ
มันจะโรคจิตมันดีใจ ใช่ มันเด็กเล่นของเล่นอะมันได้กดไข่แบบหมุนไข่มาหมุนทั้งวันอะหยอด10 บาทหมุนทั้งวันอะเหมือนผมอะแหละ
แต่หนูไม่พกเงินก็ดีแล้วฝากไว้ที่เมียดีแล้วเพราะหนูก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วนี่
ใช่แต่ถ้าเราคิดในแง่เราคิดในแง่ดีไง
ใช่ไหม ไอ้ของดื่มหนูมีอยู่แล้วกัญชาคนก็ให้มาอยู่แล้ว
กูไม่ได้ดูด